สั้นเรื่อง เมื่อฉันหิวข้าวตอน
เช้า
ดึก จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย้ ปิ้วเร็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 ว โอ้ยหิวจังเลยเอ้ยตื่นดีกว่า หิวมากเลย หาอะไรกินดี กว่า อืมไหนดูซิ
ไอ้พวกนี้ไม่เหมือนขับมอเตอร์ไซค์นะ
มีอะไรกินบ้าง
เหมือนขับเรือไหม เสียงแบบ
เออดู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  ดูดู อืมเข้ารายการฟู้ดอาหารแล้ว กินพิซซ่าดีกว่า นี่กดเข้าไปเอาหน้าอะไรบ้างดีนะ งั้นเอาหน้าสุ่มละกันเขียนไปหน้าสุ่ม สุ่มจ้า ขอบคุณนะ คะมากมาก เลยมาส่งเลเล ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคเสร็จแล้ว มีคนสั่งพิซซ่านี่นา
แต่ก็ตบกระบาลเลย ตบกระบาลอย่างนี้เลยนะพัวขับรถไปดู
งั้น เราต้องทำแล้วล่ะเขาบอกว่าเอาแบบสุ่มแล้วก็ต้องเอาอัน
วันนี้อัดคลิปเหรอ
นี้เขาน่าจะเป็นผู้สิงแน่เลย ใส่ใส่ใส่แล้วก็ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่แล้วก็ใส่ เสร็จแล้ว เอ่อคนส่งของครับมาหน่อยค่ะโอเคครับผมกำลังเป็นบาฮาฟู พี่ทุกคน หน้าอบตเลย ตำปลา ตำไข่เค็ม มาเลยค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ เออดูครับครับ ค่ะ อ่า ไป ไปกันเลย เดินเดินเดินแล้วก็เดินเดิน เดินเดินเดินแล้วก็เดินเดินเดิน ก๊อกก๊อกก๊อกอาหารมาส่งแล้วค่ะ อุ้ยอาหารมาส่งแล้วนี่ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
แต่มันลงจากรถแมสเมิร์ดหล่นไปหมด
แล้ว ก็ปิดหน้าต่างอืมขึ้นไปกินเลยดีกว่า ถึงแล้ว กินเลยกินเลย กินเลย อันแรกอันนี้ อืม อืมหมดแล้ว อุ๊ยปวดท้องจังเลย ไปเข้าน้ำดีกว่า อืมอืมอืม ไม่รู้ ก็ อ๋อ โอ้ยเสร็จแล้ว เอ้ยปวดอีกแล้ว เฮ้ยแต่ไปตอนเช้า เช้าแล้วฉันไปหาหมอดีกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อืม ไป ฉันต้องไปไปไม่งั้นฉันจะขีด เตรียมอะไรไปให้ครบ โอเคไป ถึงโรงพยาบาลแล้ว โอ้โหคนเพียบเลย คิวหนึ่งมาค่ะ เป็นอะไรมาคะไม่รู้ค่ะ งั้นไปสอบถามข้างในเลยค่ะค่ะ <coughs> เป็นอะไรมาหรอคะ คือฉันน่ะไอ้นี่มากเลยค่ะฉันสั่งพิซซ่าร้านหนึ่งมากินแล้วฉันก็ปวดหัวมากๆเลยค่ะเอ้ยไม่ใช่ ปวดท้องมากๆเลยค่ะ หรอคะงั้นขอดูขอผ่าตัดดูหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ มาเลยค่ะ นอนรอก่อนนะคะ อืม อย่า ขอตรวจดูหน่อยนะคะ <coughs> อืม อืม ใส่เกือกไหมคะ หรือจะไม่ใส่ อืม ใส่ก็ได้ค่ะ อืม อืม ทั้งตัวเลยได้ไหมคะ จะได้อยากเป็นมัมมี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมา บ๊ายบาย